สำรวจด่วนครับว่าบนเส้นลายมือของคุณมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่เป็นแบบปิดที่ส้นมือหรือไม่ครับ ถ้ามีมันมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่ที่คุณต้องรู้ ผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ พร้อมบอกวิธีการแก้ไขเอาไว้ในคลิปนี้แล้วครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับ และผมฝากทุกท่านกดติดตาม สอง ช่องทางนี้ครับอาจารย์เอก ธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายหนึ่งแล้วก็อาจารย์เอก ธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายสองฮวงจุ้ยรวยง่ายสองนี้จะเป็นคลิปสั้นๆสามนาทีดูรู้เรื่องเลยครับนะคราวนี้ผมฝากทุกท่านนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้ว ใครที่อยากได้วอลเปเปอร์มือถือ ยันมหาเศรษฐีตรงนี้ไปเซฟใส่มือถือครับ ผมมีคาถาให้สวดสวดทุกวันแล้วรวยนะครับ แล้วก็ทุกคลิปที่คุณเข้ามาดู เราเหมือนได้ทำบุญร่วมกันนะครับ เพราะว่าเงินที่ได้จาก YouTube ผมนำส่วนหนึ่งไปทำบุญครับ หยุดก่อนครับ ถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วในเส้นลายมือของคุณนะครับ ตรงส้นมือตรงนี้นะครับ มีเส้นสามเหลี่ยมปรากฏแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นสามเหลี่ยมปิดเลยนะ เป็นสามเหลี่ยมปิดเลยนะ วันนี้ผมจะมาออกคำพยากรณ์ให้ฟังครับว่าดวงชะตาคุณเป็นอย่างไรนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ แตะที่หน้าจอสองครั้งด้วยครับ ถ้าท่านอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับผม ท่านสามารถที่จะกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ จะมีช่องทางในการติดต่อ ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับ คนที่มีเส้นลายมือแบบนี้นะ ตรงส้นมือแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบเปิดเนี่ยนะ คือไม่มีเส้นล่างมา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 ขวางแบบนี้จะให้อีกนัยยะหนึ่ง แต่วันนี้อาจารย์จะพูดถึงคนที่มีเส้นมาขวางนะครับ มีเส้นมาขวางตรงส้นมือแบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ จะเป็นอันเดียวอย่างนี้นะ ก็มีนัยยะหนึ่ง จะเป็นอย่างนี้ก็มีอีกนัยยะหนึ่ง หรือใครมีทั้งสองอันมีความหมายทั้งทั้งคู่ หลายคนชอบถามครับว่าอาจารย์ดูมือซ้ายหรือมือขวาดูทั้งสองมือครับ เส้นลายมือที่เป็นเส้นด้านในตรงนี้นะ ตรงนิ้วแถวนิ้วโป้งเนี่ยนะซีกด้านในตรงนี้ใครที่มีเส้นนี้ครับเขาบอกว่าคุณทำงานคนที่มีสามเหลี่ยมก่อน คนที่มีลักษณะสามเหลี่ยมเนี่ย คุณเป็นคนทำงานมาตั้งแต่เด็กต่อสู้ฝ่าฟันทำงานเนี่ยโอ้โหถวายชีวิตเลยนะ คุณก็หาเงินมาได้เสร็จแล้ว คุณก็จะส่งไปให้พ่อแม่พี่น้องของคุณ ซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดินนะผ่อนบ้านเขาบอกว่าผู้ที่มีเส้นแบบนี้สามเหลี่ยมเนี่ยคุณจะเป็นหนี้หนี้ขนาดใหญ่หนี้ในการผ่อนบ้านผ่อนรถ คุณผ่อนแต่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของ คนที่มีเส้นด้านในคือฝั่งนิ้วโป้งเนี่ยไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวาเนี่ย คุณจะผ่อนบ้านผ่อนรถให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณจะไม่ได้เป็นเจ้าของ เพราะเขาจะยกให้คนอื่น หรือว่ามีเหตุที่คุณจะต้องมีเหตุที่เขาขายไป คุณก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นอ่ะนะ คนที่มีเส้นตรงนี้นะ แล้วบอกผมด้วยว่าจริงหรือไม่จริงผมอยากรู้นะ แต่เท่าที่เก็บสถิติมาจริงอย่างนั้น ต่อมา คนที่มีเส้นในฝั่งทางด้านนิ้วก้อย นะเขาบอกว่าคุณจะซื้อบ้านซื้อรถนะเป็นชื่อของแฟน นะเป็นชื่อของแฟน หรือแฟนเป็นคนซื้อแต่คุณเป็นคนผ่อน พอบั้นปลายแล้วเนี่ยบางคนถ้าอยู่ด้วยกันไปก็ถ้าไม่ได้เลิกลากันไปก็โอเคก็อยู่ไปแบบนั้นแต่ถ้าเลิกลากันไปเขาเอาบ้านหรือเอารถนั้นไปด้วย ถ้าเลิกลากันไปบางคนคือฟ้องกันแบ่งเงินกันคนละครึ่ง หรือบางคนคือไม่ได้รับตังค์เลย นะหมายถึงว่าเขาที่คุณผ่อนไปกับฟาวไปเขาเอาไปด้วยแสดงว่าคนที่มีทั้งสองฝั่งเนี่ยและเป็นเส้นติดปิดตรงเนี้ยคุณเสียเปรียบคนอื่นจึงซื้อบ้านซื้อรถผ่อนบ้านผ่อนรถเป็นชื่อคุณดีที่สุดครับ